สวัสดีค่ะเพื่อน พี่สิริก็ ปลูกพริกลงในกระถางแล้วนะคะ เสร็จแล้ว ก็จะมา แชร์วิธีการเก็บความชื้นคลุมดินคลุมหน้าดิน เนาะ นี่ พี่สิริใช้ เอ่อ หยวกกล้วยนี่แหละ รองก้นกระถางเพื่อเป็นการ ระบายน้ำเนาะเป็นการระบายน้ำเวลาเราปลูกปลูกพืชในกระถางนะคะ คราวนี้พอ ปลูกปลูกลงไปเสร็จเนาะปลูกพริกจินดา ปลูกลงในกระถางเสร็จแล้วพี่สิริก็จะใช้ หยวกกล้วยนี่แหละ นะ ใช้หยวกกล้วยเนี่ยคลุม คลุมหน้าดินนะคลุมหน้าดินเพื่อเก็บความชุ่มชื้นให้กับดินนะคะเพราะว่ากล้วยเนี่ยเขาจะเป็นตัวที่อุ้มน้ำได้ดีนะ เป็นพืชที่ มีธาตุสารอาหารเยอะ นะโดยเฉพาะ เอ่อธาตุ สารไนโตรเจนนะแล้วก็ โพแทสเซียมนะ โพแทสเซียมแคลเซียมแล้วก็เป็น พืชที่มี มวลจุลินทรีย์สูงเมื่อเวลาที่เขาย่อยสลายเอนไซม์แล้วนะคะเขาก็จะไปเพิ่มมวลจุลินทรีย์ให้กับดิน ดินที่เราปลูกในกระถางเนี่ยนะคะ เราก็จะทำให้ดินร่วนซุยนะคะอันนี้ เอ่อใครที่ติดตาม เอ่อพี่สิริเนาะช่อง Sirirat Organic Garden หรือจะเป็นช่อง ส่วนพี่สิริก็แล้วแต่ จะสังเกตว่าพี่สิริจะใช้ เอ่อหยวกกล้วยเนาะหยวกกล้วยซึ่งเป็นพืชที่พี่สิริมี มีอยู่แล้วในสวนเพราะว่าเราปลูกต้นกล้วยนะคะ ก็จะมานำมาใช้ประโยชน์ในหลายอย่าง นะทั้งรองก้นกระถางนะนำมาหมักจุลินทรีย์นำมาเนี่ย คลุมหน้าดินสำหรับพืชที่ปลูกในกระถางนะคะเห็นไหมคะ นี่ก็คลุมเอาไว้เพื่อเก็บความชุ่มชื้นให้กับดินนะโดยเฉพาะช่วงเวลา หน้าร้อนเนี่ยเป็นพืชที่เก็บอุ้มน้ำได้ดี นะได้ดีมากนะคะสำหรับแล้วก็ย่อยสลาย กับการไปเป็นจุลินทรีย์เป็นธาตุอินทรีย์วัตถุในดิน ได้ดีมากนะคะได้ได้ดีมากๆนะคะเนี่ยสำหรับ หยวกกล้วย นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่ง เล็กๆนะที่สำหรับเพื่อนเกษตรที่ ได้ทำพืชทำสวนนะคะที่มีต้นกล้วยก็จะทราบดีอยู่แล้วนะคะจะทราบดีอยู่แล้วว่าประโยชน์ของเขามากมายนะคะของคำว่ากล้วย นะก็จะเอาหมักดินกันเอาไว้เนาะสำหรับคนที่ทำพืชสวนที่ปลูกกล้วยนะโดยเฉพาะกล้วยเนี่ย ทุก ทุกๆสวนที่มีมีการปลูกกล้วยก็จะจะใช้ ปุ๋ย จากการย่อยสลายจากต้นกล้วยหยวกกล้วยจุลินทรีย์จากหน่อกล้วยนะคะเพื่อบำรุงดินนะบำรุงดินบำรุง พืชผักในสวนนะคะ พี่สิริก็จะพี่สิริก็จะใช้ ใช้ประโยชน์จาก จากกล้วยเนี่ยแทบจะ ทั้งหมดนะคะ แล้วก็เป็นการลดต้นทุนที่เราไม่ต้อง ไปซื้อเอ่อ ขุยมะพร้าวหรือ ไปซื้อ ฟางนะโดยเฉพาะที่เรา ปลูกพืชผักอยู่ในในเมืองในกรุงเนาะ เรา ไม่ คือ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรา ประหยัดแล้วก็ได้ประโยชน์นะได้ประโยชน์หลายอย่างจากกล้วยกล้วยนะคะ ถ้าเราปลูกกล้วย หนึ่งเราได้กินผลแน่นอนนะคะ แล้วก็ ปลีปลีกล้วยเราก็ได้กินนะ หยวกกล้วยเราก็ได้กินนะคะ หน่อกล้วยนะคะหน่อกล้วยเราก็ เอามาทำปุ๋ยนะคะเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วย นะก็บำรุงพืชบำรุงผักในสวนโดยที่เราไม่ต้องไป ไปซื้อปุ๋ยนะคะเพื่อนๆเนี่ย นะ เป็นสิ่งที่คลุมหน้าดินได้ได้ดีมากนะคะ โดยโดยเฉพาะที่ อันนี้น่าจะมีปัญหานั้นเพื่อนใบ ใบงุ้มงุ้มงองอแบบนี้น่าจะเป็นปัญหา พี่สิริว่า น่า ตัดออกเด็ดออกดีกว่านะ เด็ดยอดเลยดีกว่านะ ให้เขา แตกใหม่จะได้เป็นพุ่มๆ น่าจะมี น่าจะมาจากเพลี้ย อันนี้ก็คือทั้งหมดของพริกจินดา สวยงามมากนะเพื่อนเนาะ ใช้ประโยชน์จากกล้วย นี่นะคะ คลุม คลุมหน้าดินเอาไว้นะคะเพื่อ ไม่ให้ดิน แห้งนะคะไม่ให้ดินแห้ง อันนี้ก็เป็น ไอเดียที่พี่ศรีนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ใครที่ ปลูกพืชปลูกผัก อยู่ในกระถางอยู่ในเมือง อยู่ในเมืองอยู่ในกรุงนะคะ ก็ เอาไปใช้ได้นะคะ เป็นวิธี ดูแลพืชผักในสวนง่ายๆของพี่สิริ เดี๋ยว อันนี้ อันนี้พี่สิริก็จะเอามาใส่เหมือนกัน นะคะต้อง เดี๋ยวต้องไปเอาเพิ่ม ต้องไปเอา เอาก้านกล้วยมาเพิ่ม นะ ก็เพิ่มดิน เพิ่มดินลงไปนะคะ แล้วเวลาเราปลูก ปลูกพืชปลูกผักในกระถางเนี่ยนะคะเพื่อน มันก็จะมีปัญหาเรื่องการ รากลอยแบบนี้เนี่ย เราก็ต้องมาเติมดินนะ เติมดินลงไปเพื่อ ไม่ให้รากลอยถ้ารากลอยเขาก็จะไม่ค่อยโต จะไม่ค่อยโตนะคะเพื่อน เราต้องเติมดินลงไป ค่ะ เติมดินลงไป เพื่อไม่ให้ รากเขาลอย เราปลูก ปลูกผักปลูกพืชในกระถางเนี่ย สิ่งสิ่งที่เราต้องทำก็คือ การเพิ่มเติม สารอาหาร เพิ่มเติมสารอาหารให้กับพืชที่เราปลูกไว้ในกระถาง เพราะ เข้าไปหา เข้าไปหาอาหารทานเองไม่ได้นะเพื่อนเพราะว่า เขามีพื้นที่จำกัดรากเขาก็จะอยู่แบบจำกัด นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเติม เติมธาตุสารอาหารลงไปนะ ให้ให้กับเขา ให้เขาจะ มีธาตุอาหารเพิ่มเขาจะดูดซึมขึ้นไปเลี้ยง ลำต้นเนาะขึ้นไปเลี้ยงลำต้น ให้เขาได้ เติบโต ใส่ลงไป เติมธาตุอาหาร นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนพี่สิริก็พาเพื่อนมา เติมดินนะเติมดินแล้วก็คลุมดินนะ เติมดินคลุมดินให้กับพืชที่ปลูกในกระถางนะคะ โดยเฉพาะเป็นพืชผักที่เรา ปลูกไว้ทานเป็นพืชผักสวนครัวนะคะ ทั้งพริกทั้งใบแมงลัก หรือว่าบางท่านอาจจะต้องปลูกอะไรที่มากกว่านี้พืชผักในครัวในสวนครัวนะคะ เราก็ปลูกเอาไว้กินเอง ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆที่มารับชมแล้ว ถ้าคิดว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะ มีสาระและประโยชน์ก็ ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดชม คลิปและสาระดีๆจาก Sirirat Organic Garden วันนี้พี่สิริก็ เอาไว้เท่านี้นะคะ เพราะว่าฝนจะตกแล้วนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ